สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วเรารู้จัก PMI Institute ไปแล้ว คราวนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าการบริหารโครงการในแนวทางของ PMI เป็นยังไงบ้าง โดยภาพรวมการบริหารโครงการในแนวทางของ PMI ประกอบด้วย 10 องค์ความรู้ 5 กลุ่มกระบวนการ และ 49 กระบวนการย่อย เราจะมาพูดถึง 10 องค์ความรู้ว่ามีอะไรบ้าง องค์ความรู้ที่ 1 เรียกว่า Project Integration Management หรือการบริหารโครงการแบบบูรณาการ ตัวนี้มีความสำคัญยังไง ตัวนี้เป็นการวางภาพรวมทั้งหมดของการบริหารโครงการ โดยเราจะเริ่มตั้งแต่การเปิดโครงการ โดยเราจะใช้ Project Charter เป็นตัวเปิดโครงการ ถัดมาเราจะมีการทำแผนแบบบูรณาการ หรือที่เราเรียกว่า Project Management Plan ตัว Project Management Plan จะเป็นการวางแนวทาง เพื่อจะนำโครงการไปสู่เป้าหมายของโครงการรวมทั้งส่งมอบ Deliverable ของโครงการทั้งหมด ในการทำ Project Management Plan ก็จะนำไปสู่ สิ่งที่เราเรียกว่าการระบุประสิทธิภาพของโครงการ ซึ่งเราจะส่งมอบ รวมทั้งการบริหารความเปลี่ยนแปลงของโครงการ หรือที่เราเรียกว่า Change Management ท้ายที่สุด การบริหารโครงการแบบบูรณาการ ก็จะกล่าวถึงวิธีการปิดโครงการหรือ Project Close Out แบบมีประสิทธิภาพด้วยครับ ขอบคุณครับ